โอเคนะคะ ทีนี้วิธีการที่นักเรียนจะเข้าไปสร้างโปรเจกต์ที่โปรแกรม Scratch ออนไลน์ได้นะคะ นักเรียนสามารถที่จะเข้ามาสร้างได้นะคะ ในสมาร์ทโฟนของนักเรียนนะคะ โดยที่นักเรียนอาจจะเลือกใช้พวกเว็บเบราว์เซอร์นะคะ จะเป็น Safari ก็ได้ จะเป็น Google Chrome ก็ได้ หรือจะเป็น Google ที่นักเรียนคุ้นเคยก็ได้นะคะครูจะเข้าไปที่ Safari นะคะ ตัวอย่างเนาะ พอเข้าไปที่ Safari เสร็จนะคะ ครูเข้าเว็บไซต์ Google นะคะ Google จะได้ง่ายนะคะ เวลานักเรียนพิมพ์ ค้นหานะคะ นักเรียนจะได้คุ้นเคยนะคะ มากขึ้น มันก็จะเข้าหน้าต่างของเว็บ Google แบบนี้นะคะ หนูไปพิมพ์ตรงช่องค้นหาค่ะ SCRA แค่ SCRA นะคะ จะขึ้นตัวเลือกแรกเลยก็คือ Scratch SCRATCH นะคะ ตัวนี้นักเรียนแตะเข้าไปนะคะ ใช้นิ้วเรานี่แหละแตะเข้าไป แตะเสร็จปุ๊บนะคะ นักเรียนจะมาเจอนะคะ นักเรียนจะเจอเว็บไซต์ลิงก์เว็บลิงก์แรกนะคะที่เรานะคะที่เรา จะใช้ในการเข้าสู่นะคะ เข้าสู่หน้า Scratch ออนไลน์นะคะ เราจะกดที่ลิงก์นี้นะคะ กดที่ลิงก์นี้ เนาะ โอเคนะคะ เซฟไม่ให้ก่อนนะคะ เสร็จปุ๊บพอเราแตะเข้าไปนะคะ เราแตะเข้าไปเสร็จปุ๊บ นักเรียนก็จะเจอหน้านี้เนาะถ้าเกิดว่าใครนะคะ ถ้าเกิดว่าใคร ไม่ได้เข้าสู่ระบบไว้นะคะ นักเรียนก็ต้องไป ลงชื่อเข้าใช้ที่ขวามือ แต่ทีนี้นะคะ ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้นะ ลบภาษาอังกฤษถ้าขึ้นมันจะขึ้นว่า sign in แบบนี้นะคะ sign in แบบนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าใครมีปุ่มลงชื่อเข้าใช้หนูแตะที่ลงชื่อเข้าใช้ แต่ถ้าของใครไม่ลงชื่อเข้าใช้นะคะ หนูจะเจอคำว่า create กูเอารูปนี้ดีกว่า หนูจะเจอคำว่า create นะคะ create ตอนนี้ครูเปลี่ยนเป็นไทยแล้วนะคะ ตรง create นี้ก็เลยไม่เกิดขึ้นเนาะ แก้ไขก่อนนะคะ ก็จะเจอคำว่า ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ จะเจอคำว่า create นะคะคำเดียวกันกับคำนี้ หรือกดที่ start create นี้ได้เลยนะคะ start create นี้ได้เลยนะคะถ้าเกิดว่า ไม่มีปุ่มลงชื่อเข้าใช้นะ แต่ถ้ามีนะคะ ให้นักเรียน sign in หรือลงชื่อเข้าใช้ซะก่อนเนาะ สมมุติว่าครูยังไม่ลงชื่อเข้าใช้นะคะลงชื่อเข้าใช้ แล้วครูไปกด sign in นะคะ เกิดอะไรขึ้น ครูเข้าไปแล้วครูก็ไปกด Start Create นะคะ เกิดอะไรขึ้น ก็ โปรแกรมนะคะ ตัวโปรแกรม Scratch ออนไลน์ก็จะพาเราสร้างโครงการ แต่ตอนอันดับแรกเนี่ยนักเรียนอาจจะเจอพวกเมนูหรือคำสั่งที่มันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ มันเป็นภาษาอังกฤษ หนูทำยังไงที่หนูจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะคะ เปลี่ยนภาษาอยู่ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนภาษาอยู่ตรงนี้ เปลี่ยนภาษาเนาะ เปลี่ยนภาษาอยู่ตรง ลูกโลกนี้นะคะ เปลี่ยนภาษา ปกติแล้วนะคะ ของนักเรียนจะเปลี่ยนเป็นจะเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม หนูก็มาเปลี่ยนตรงนี้เป็นภาษาไทยนะคะ หนูก็มาเปลี่ยนตรงนี้เป็นภาษาไทยว้าย อันนี้เปลี่ยนภาษานะคะ เปลี่ยนภาษา โอเค นี่ค่ะ นี่เลยเนาะ เสร็จนะคะ พอเปลี่ยนภาษานักเรียนก็จะเนี่ยเลือกได้เห็นไหมเราก็จะมาเลือกเป็นที่เป็นภาษาไทยแบบนี้นะคะ ถัดมานะคะเมนูต่างๆนะคะ จะมีคู่มือให้นักเรียนได้รับได้อ่านอยู่แล้วเนาะอันดับถัดมาเลยก็คือเราจะต้องอันนี้ครูจะสอนอย่างเร็วนะคะ เพราะว่าครูสอนไปแล้วรอบนึงนะคะ นักเรียนจะเจอนะคะ ตรงขวามือ ทีในการแสดงตอนนี้ตัวละครที่อยู่กับเรา อุ๊ยครูลืมหนึ่งอย่างก็คือ พอนักเรียนเข้ามา create แล้วขวามืออย่าลืมลงชื่อเข้าใช้นะคะ ลงชื่อเข้าใช้นะคะ หนูใส่ชื่อผู้ใช้ที่หนูได้จัด ที่หนูได้ลงทะเบียนไว้นะคะ ลงทะเบียนไว้เป็นชื่ออะไร หนูก็ใส่ชื่อนั้นลงไปนะคะ แล้วก็ password นะคะ ครูใส่ไว้ว่า JOOX135 JOOX 1257 มันก็จะเข้าสู่ระบบนะคะ แล้วก็สร้างโปรเจกต์ต่อจากเมื่อกี้ได้เลยเนาะ นักเรียนจะต้องมาเปลี่ยนนะคะ ในส่วนขวามือตอนนี้ตัวละครของเราเป็นแมวเนาะถ้านักเรียนอยากเปลี่ยนจากแมวนะคะ หนูสามารถลบตัวแมวตัวนี้ออกได้นะคะ หนูสามารถลบแมวออกได้นะ แต่ลบแล้วก็จะไม่มีแมวเลยใช่ไหม มันไม่ยอมให้เราลบใช่ไหมลบได้นะคะ ไม่มีแล้วเห็นไหมแล้วเรามาบวกเพิ่มนะคะ มาบวกเพิ่มตัวละครอยู่ด้านล่างเห็นไหมคะครูแตะเป็นตัวแมวเนาะแตะหนึ่งครั้งนะคะ เราจะเลือกเอาตัวละครไหนก็ได้หนึ่งตัวนะคะ ลองเลือกเป็นตัว ชิค ตัวชิคตัวนี้นะคะพอเราเลือกตัวละครมาได้เสร็จแล้วนะคะตรงนี้นะคะ sprite นะคะ sprite ตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะคะก็คือชื่อของตัวละครเราสามารถเปลี่ยนชื่อตัวละครให้ครูก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อครูเองนะคะหญิงหนึ่งตัวละครนี้ชื่อว่าหญิงหนึ่งเห็นไหมคะตรงใต้ตัวละครนะคะก็จะเป็นชื่อหญิงหนึ่งทันทีเลยนะคะแล้วก็ตัวละครตัวนี้จะทำอะไรกับมันบ้างเราจะทำอะไรกับมันบ้างก็มาสนใจในส่วนของโค้ดนะคะ มาสนใจในส่วนของคำว่าโค้ดเนาะเราจะเลื่อนนะคะเราจะลากเอาโค้ดมาใส่ ครูใส่อย่างเร็วเลยนะคะเพราะว่าครูอธิบายอย่างละเอียดไปแล้วอันดับแรกเลยนักเรียนจะต้องมาที่เหตุการณ์ก่อนเพราะนักเรียนจะต้องสั่งก่อนว่า นักเรียนจะให้เขาทำอะไรเวลาที่เราแสดงนะคะนักเรียนต้องบอกว่าเมื่อคลิกนะคะเมื่อคลิกธงสีเขียวนั่นก็คือเขียวนี้นี่เองนะคะธงเขียวที่อยู่ขวามือเห็นไหมคะเมื่อคลิกที่ธงสีเขียวนะคะเมื่อคลิกที่ธงสีเขียว ให้อะไรก็เคลื่อนไหวนะคะมาที่บล็อกของเคลื่อนไหว ให้เคลื่อนที่19ให้เคลื่อนที่19แล้วก็ ให้เคลื่อนที่19ก่อนเนาะเราลองเพย์ดูก่อนก็ได้นะคะเนี่ยเห็นไหมคะ ไอตัวเป็ดตัวนี้มันก็จะเคลื่อนที่ไป19นะคะแต่ทีนี้การใส่คำสั่งของเราตัวนี้นะคะเราจะต้องใส่ให้เป็นมาที่ควบคุมอีกทีนึงนะคะมาที่ควบคุมก่อนเราจะให้เขาวนลูปนะคะเขาเรียกว่าทำซ้ำนะคะทำซ้ำ ปึ๊บทำซ้ำเนาะ ทำ อันนี้ลบออกนะคะ ลบบล็อกนะคะแตะค้างแล้วลบบล็อกนะคะ ครูใช้วิธีการวนซ้ำตลอดนะคะแล้วก็ให้เคลื่อนที่19แล้วก็บอกว่ามาที่บล็อกของเคลื่อนไหวเหมือนเดิมบอกว่าถ้าชนขอบให้สะท้อนกลับ ถ้าชนขอบให้สะท้อนกลับต่อบล็อกมาแบบนี้ เราลองกดธงรูปธงเนาะเห็นไหมคะ เวลาเป็ดกลับมาเวลาเป็ดกลับมาเป็ดมันตีลังกาเห็นไหมเป็ดมันตีลังกานะคะ มันตีลังกาเสร็จแล้วเราจะแก้โค้ดได้อย่างไรนะคะเราต้องแก้ให้มันหมุนซ้ายขวาเท่านั้นนะคะตั้งค่ารูปแบบการหมุนเป็นซ้ายขวาตัวนี้มันจะเหมือนพวกจิ๊กซอว์ค่ะนักเรียนทีนี้เวลาจิ๊กซอว์นี้มันก็จะแบบว่านักเรียนก็สังเกตว่าไอ้พวกถ้าเราต่อได้ก็คือก็จะมีแบบเหมือนเป็นเดือยลงมาเนาะเราก็จะต่อได้เลยนะคะ ลองดูการแสดงผลซิเป็นยังไงนะคะ ถ้าเราไม่กดปุ่มแดงนะคะ มันก็จะไม่หยุด มันก็จะเดินอยู่อย่างนั้นแหละนะคะเรากดปุ่มแดงมันก็จะหยุด เห็นไหมคะ แค่นี้เองนะคะ นักเรียนแคป เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนยังไม่แคปนะ ให้นักเรียนนะคะ มาเปลี่ยนชื่อโปรเจกต์ก่อน ชื่อโปรเจกต์อยู่ด้านบนนี้นะคะ ชื่อโปรเจกต์อยู่ด้านบนนี้ เห็นไหมคะนะตอนนี้เป็น Untitled อยู่เนาะ ให้นักเรียนเปลี่ยนเป็น โปร 1ตามด้วยชื่อตัวเอง ตามด้วยเลขที่ติดกันเลยค่ะ ใครเลขที่ 13 ใส่ 13 ลงไปแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วนักเรียน ทำการ แคปหน้าจอนี้นะคะ แคปหน้าจอนี้ แคปหน้าจอนี้เลยนะคะ แคปโดยให้เห็น 1 ชื่อโปรไฟล์ โปรไฟล์มันจะเหมือนกับโปรไฟล์ที่เราทำการลงทะเบียนแล้วเราส่งมาให้ครู 2 เห็นชื่อไฟล์ 3 เห็นบล็อก 4 เห็นตัวละคร นะคะ เห็น 4 ส่วนนี้ เห็น 4 ส่วน นี้ โอเคไหม เขาเรียกว่าอะไรนะ แคปหน้าจอเนาะ บันทึกหน้าจอ แคปจอให้เห็น 4 ส่วนนี้นะคะ โอเคนะคะ ทีนี้นะคะ ลำดับถัดมา อันเนี้ยครูไม่ได้ให้นักเรียนไม่ได้บังคับนะคะ แต่ว่านักเรียนควรจะรู้ไว้ตรงที่ ถ้านักเรียนต้องการจะดูว่าโครงงานของนักเรียนจะไปอยู่ บนพื้นที่สาธารณะได้อย่างไร ก็คือเอางานนี้ไปโชว์ได้อย่างไร ถ้านักเรียนอาจจะทำเกม เนาะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถได้ทำเกมนะคะ เราทำเกมเสร็จปุ๊บ เราจะเอาไปโชว์เขายังไงนะคะ นักเรียนมาตรงนี้ค่ะ ดูหน้าโครงงาน ข้างบนนี้นะคะ ข้างบนนี้ ดูหน้าโครงงาน เห็นไหมคะ ก็จะเป็นชื่อไฟล์ของเราเนาะ นะคะ เราก็จะเจอตัวเป็ดตัวนี้นะคะ เรากดปุ่มธงเป็ดก็จะเดินเห็นไหม เป็ดก็จะเดินเห็นไหม ถ้าใครไม่แคปหน้าเมื่อกี้นี้ แคปหน้านี้ก็ได้ เพราะหน้านี้ก็จะมีส่วนประกอบทั้ง4ส่วนที่ครูต้องการเหมือนกัน ก็คือจะเป็น ในส่วนของชื่อนะคะ ในส่วนของชื่อโปรไฟล์ ชื่อไฟล์ ตัวละคร อ๋อ แต่ไม่เห็นโค้ด ฉะนั้นไม่เอาหน้านี้นะ เอาหน้าเมื่อกี้นะคะ โอเคเนาะ นะคะ เอาโค้ดนะคะ ถ้าเราจะกลับไปแก้ไขเราแตะที่ดูด้านในนะคะ ถ้าเราจะกลับไปแก้ไขเราแตะที่ดูด้านในนะคะ ดูด้านในตรงนี้ เราจะแก้ไขเนาะ แตะเลยปึ๊บ มันก็จะกลับเข้าไปที่ตัวโปรเจกต์ของเรา ทีนี้นะคะนักเรียนตัวโปรเจกต์นี้เราไม่ใช่ทำแล้วแล้วเราทิ้งนะคะ จริงๆแล้วโปรเจกต์นี้เราสามารถเก็บไว้ได้ด้วยนะคะ ก็จะมีปุ่มคำว่าบันทึกเลยเกิดขึ้นในกรณีที่เราบันทึกครั้งแรก แต่ถ้าเราบันทึกครั้งแรกไปแล้วนะคะ เราสามารถมาที่เมนูคำว่าแฟ้มได้นะคะ มาแฟ้มนะคะ นี่คือการบันทึกเนาะ บันทึกนะคะ มาที่แฟ้มนะคะ มาที่แฟ้มแล้วก็อาจจะบันทึกทันทีหรือบันทึกเป็นก็ได้นะคะ หรือเราจะดาวน์โหลดไฟล์นี้ลงไปในคอมพิวเตอร์ก็ทำได้เช่นเดียวกัน ถ้าเรามีโปรแกรมติดตั้งนะคะ บันทึกเนาะนี่คือการบันทึกนะคะ มาที่แฟ้ม แล้วก็มาที่แฟ้ม มาที่บันทึกทันทีนะคะ หรือบันทึกเป็นก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองอย่างเลย โอเคนะคะ ใครสงสัยอะไรตรงไหนไหมคะ วันนี้ครูจะปล่อยแล้ว แล้วให้รีบไปทำ จะได้เสร็จ เสร็จแล้วก็แคปหน้าจอแบบที่ครูบอกแล้ว อัพมาในอัลบั้มของเราให้เรียบร้อย โอเคไหมนะคะ ครูตรวจของบางห้องนะคะ ครบแล้วนะคะ แต่ห้องนี้ครูยังไม่ได้ตรวจ วันนี้ครูจะรอให้วันนี้ส่งงานให้นิ่งๆกันก่อน เพราะว่าห้องนี้ยังส่งงานกันขาดเยอะเลยนะคะ